เวลาที่เขาคนนั้นเขานึกถึงคุณ เขาคิดถึงคุณ เขามักจะนึกถึงเรื่องอะไรเกี่ยวกับคุณ ขอเช็คเป็น พลังงานของตัวคุณแล้วกันเนาะในตอนนี้นะคะ ก็มาดูกันก่อนว่าพลังงานเป็นอย่างไรกันบ้าง หากพลังงานตรงก็ลองไปฟังกันต่อนะคะ กดหัวใจกดติดตามเพื่อเป็นค่าครูให้เมี่ยงนะ คอมเมนต์เพื่อน้อมรับพลังงานดีๆกลับไปค่ะ อะไรที่ไม่ดีทิ้งเอาวางไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ Hierophant นะคะ แล้วก็เป็น Ace of Cups พลังงานของตัวคุณนะคะ อยู่ในช่วงที่เหมือนตกตะกอนค่ะ อยู่ในช่วงที่กำลังคิดถึงในเรื่องของการวางแผนอนาคต ในอีก1เดือนข้างหน้า หรือว่าในปีหน้า มีการวางแผนหรือว่ามี choice มีตัวเลือกหรือมีอะไรบางอย่างที่จะต้องตัดสินใจอย่างเช่น จะเลือกเดินทางไหน จะเรียนต่อที่ไหน จะทำงานที่ไหนดี จะเอายังไงต่อ คือมันมีการคิด มีความคิดเกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนอนาคต แล้วก็ต้องการที่จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองนะคะ มีความคิดเยอะเหมือนกัน คุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองค่ะ เป็นคนที่มีการ เขาเรียกว่าอะไร จริงๆอ่ะ คุณก็เป็นคนที่ friendly นะ แต่ว่าค่อนข้างที่จะ หวง safe zone หวงพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองอยู่ไม่น้อยเลย จากไพ่ที่ขึ้นมาบ่งบอกว่าคุณสามารถคุยได้กับทุกคนเลย คุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง เป็นคนที่ friendly ก็จริง แต่ว่าพื้นที่ส่วนตัวขอไว้สักนิดนึง ไม่ค่อยอยากให้ใครก้าวล่วง หรือไม่ค่อยอยากให้ใครเข้ามาอยู่ในห้องหรืออยู่ในบ้าน หรือแบบเป็นคนที่อาจจะติดบ้านมากๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้เหมือนกัน แต่ติดบ้านในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าคุณไม่ออกไปไหนเลยนะ คุณก็ออกไปปกติเพียงแต่ว่าแบบ มันถึงเวลาที่จะต้องกลับมาอยู่ที่บ้าน คือคุณก็จะคิดถึงบ้านเยอะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย นะคะ บางครั้งที่บ้านหรือว่าที่พักของคุณน่ะ มันก็ไม่ได้มีใครอยู่นะ ก็คือแบบติดบ้านน่ะ อยากพักอะไรประมาณนั้นนะ อ่ะโอเค ขอดูลัคนาราศีกันหน่อยนะคะ อาจจะเป็นลัคนาราศีของตัวคุณ หรืออาจจะเป็นลัคนาราศีของเขาคนนั้นก็ได้นะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ ชาวราศีกุม ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนที่เกิดชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน คนที่เกิดวันพุธ คนที่เกิดราศีกุมนะคะ อีก2ใบราศีกัน แล้วก็อีกใบหนึ่งเป็นคนที่เกิด ราศีมังกรก็ได้เช่นกันนะคะอ่ะโอเค เขาคนนั้นเวลาที่เขานึกถึงหรือว่าคิดถึงคุณเนี่ย เขามักจะนึกถึงเรื่องอะไรเกี่ยวกับคุณ ขอเช็คพลังงานของเขาคนนั้นกันก่อนนะคะ เขาคนนั้นจะเป็นใครไม่รู้นะในตอนนี้ อ่ะโอเค ขอดูหน่อยนะคะ มี energy ของคนเก่าแฟนเก่าได้เหมือนกันนะคะ เป็น energy ของคนที่สำหรับบางคู่อาจจะหมายถึงเคยคุยกันเฉยๆ เป็นคนคุยเก่าอะไรประมาณนี้ แต่ความสัมพันธ์มันก็ไม่ได้มีการสานต่อเนาะ หรือถ้าหากว่าตอนนี้เนี่ยมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะอยู่ในช่วงเวลาของการหยุดพัก อยู่ในช่วงเวลาของการหยุดนิ่ง การถอยออกมาก้าวหนึ่งจากความสัมพันธ์ แล้วก็ลองทบทวนดูความสัมพันธ์ว่าเรายังไปต่อได้ไหม คุณไหวไหมกับสถานการณ์บางสถานการณ์ ไหวไหมกับอารมณ์ของเขาในช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ขออีกสัก3ใบแล้วกันนะ เป็นอย่างไรอีกคะ Justice 2ไม้ คุณมีความสับสนกับสถานการณ์หรือว่ากับตัวเขา เขาคนนี้อาจจะเป็นในลักษณะของคนที่ค่อนข้าง ที่จะดูภูมิฐาน อาจจะหมายถึงอาชีพการงานของเขาก็ได้เหมือนกัน ซึ่งคุณเองก็มองเห็นถึงความแตกต่างระหว่างเราทั้งคู่ คุณเองก็รู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นใจอะว่ามันจะไปต่อกันได้จริงๆไหม หรือว่ามันอาจจะมี choice มีตัวเลือกเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ก็ได้เช่นกัน อาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะคะที่มีตัวเลือก หรืออาจจะเป็นตัวเขาก็ได้นะที่กำลังมีตัวเลือกอยู่ในตอนนี้ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย เอ๊ะ ยังไงนะ หยุดชะงักกันไป หรือแบบถูกแฮงไว้อย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้เช่นกัน แล้วเวลาที่เขาคนนี้เขานึกถึงหรือว่าคิดถึงคุณเนี่ย เขามักจะนึกถึงเรื่องอะไรเกี่ยวกับคุณกันนะ นึกถึงการที่คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเด็ดขาดนะ คือคุณเป็นคนที่เหมือนกับว่าดู อบอุ่น ดูเป็นคนที่จิตใจดี ดูเป็นคนที่ มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นอย่างเงี้ยก็จริง แต่ถ้าได้ถึงบทที่คุณจะต้องเลือกหรือว่าจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง คุณจะค่อนข้างที่จะเด็ดขาดอยู่เหมือนกัน เป็นคนที่ไม่ได้กลัวการเปลี่ยนแปลง อันนี้คือในมุมมองของเขานะคะ ไม่ได้กลัวการเปลี่ยนแปลง คือคุณพร้อมตั้งรับกับสถานการณ์ใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นอยู่เสมอๆ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ดีคนหนึ่ง เป็นคนที่จิตใจดีคนหนึ่ง เป็นคนที่ดูมีเสน่ห์สำหรับสายตาเขา แล้วก็เป็น energy ของคนที่เขารู้สึกว่า ดูสดใส ดูร่าเริง ดูเป็น energy ที่แบบ ไม่ได้อมทุกข์อะไม่ได้มานั่งอมทุกข์ ไม่ได้มานั่งตัดพ้อว่า ชีวิตแย่จังเลย แต่นู่นนี่นั่นไม่ คุณพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ได้เสมอๆ คุณพร้อมที่จะ move on ออกจากสถานการณ์บางสถานการณ์ที่มันแบบ มัน toxic กับคุณจริงๆอ่ะ คุณพร้อมที่จะตัดได้จริงๆนะคะ เวลาที่เขานึกถึงคุณเนี่ย เขารู้สึกอย่างไร เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง เป็นคนที่สู้เพื่อคนที่คุณรัก เป็นคนที่สู้เพื่อตัวเอง เป็นคนที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคหรือปัญหาจริงๆ ไม่ได้มานั่งอมทุกข์นั่นแหละเนาะ อย่างที่บอกไป เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่มีคนเข้าหาคุณเยอะเหมือนกัน เป็นคนที่ถึงแม้ว่าไม่ได้มีเขาอยู่ในชีวิตตอนนี้ เขาก็เชื่อมั่น แล้วเขาก็คิดว่าคุณก็น่าจะมีคนใหม่ๆ มีคนอื่นๆ เข้ามาหาคุณ หรือว่าเข้ามาจีบ เข้ามาเพื่อที่จะเป็นคนสำคัญของคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขายังมองว่าคุณเป็นคนที่ดูแบบดูเซ็กซี่อะดูแบบ ดูน่าดึงดูด ดูเป็นคนที่มีแรงดึงดูด แล้วก็น่าเข้าหา เป็นคนที่ภายนอกดูอ่อนหวานแต่ลึกๆแอบแซบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าในทางกลับกันอาจจะเป็นในลักษณะที่ภายนอกดูแซ่บๆนะ แต่ว่าดูภายในแล้วเป็นคนอีกบุคลิกหนึ่งเลยเนาะอะไรอย่างเงี้ยเออนี่คือในมุมมองของเขาหรือว่าในความรู้สึกของเขาเวลาที่เขาคิดถึงหรือว่าเขานึกถึงคุณนั่นเองค่ะ